จากบ้านปลาคาร์ฟอุทัยธานีค่ะ วันนี้แม่ค้าขอนำเสนอระบบถังกรองคอนโดรุ่นใหม่แบบ สาม ขั้นตอนขนาดใหม่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม และคอนโดใหม่ล่าสุดเป็นแบบ สี่ ขั้นตอนที่มีการจัดเรียงวัสดุกรองใหม่ไล่จากหยาบไปละเอียด ในแต่ละชั้นจะมีพื้นที่เก็บขี้ปลาได้ทุกชั้นทำให้ระยะการล้างอยู่ได้นานขึ้น แต่เวลาล้างต้องยกออกล้างทุกชั้นค่ะ ซึ่งวิธีทำงานนะคะปั๊มน้ำจะดูดขี้ปลาผ่านสะดือ skimmer เข้าสายยางที่ชั้นบนสุดเป็นชั้นกรองหยาบค่ะ มีแผ่นฟิลเตอร์เมทให้ สาม แผ่นนะคะ ชั้นที่ สอง เป็นกรองจุลินทรีย์ค่ะ ให้หินเซรามิกพร้อมมีการขังของน้ำในชั้นนี้เพื่อให้จุลินทรีย์มีชีวิตอยู่ได้ ชั้นที่ สาม ให้ใยละเอียดไป สอง แผ่นเพื่อกรองละเอียดค่ะ ชั้นที่ สี่ นะคะ ให้เป็นหลอด ยู วี แก้ปัญหาน้ำเขียว มีแผ่นฟิลเตอร์เมทแผ่นใยละเอียดและแผ่นสแตนเลส หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไมครอน เพื่อการกรองที่ละเอียดมากขึ้นค่ะ ส่วนต่อไปนะคะเป็นคอนโดแบบ สาม ขั้นตอนขนาดใหม่ค่ะ ตัวนี้เป็นขนาดใหม่ที่ใหญ่ขึ้นทำให้มีพื้นที่ในการเก็บขี้ปลาได้เยอะขึ้นระยะการล้างก็จะยาวนานกว่าขนาดเล็กค่ะ ซึ่งนะคะด้านบนสุดนะคะ ตัวนี้เป็นคอนโดแบบแผ่นสแตนเลสเอียงค่ะ มีแผ่นสแตนเลส หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไมครอนอยู่ด้านบนเก็บขี้ปลาที่ชั้นนี้ชั้นเดียวค่ะ ตัวนี้จะล้างง่ายแต่ล้างบ่อยกว่าเพื่อนค่ะ เวลาฉีดล้างลูกค้าใช้สายยางฉีดไล่ขี้ปลาด้านบนนะคะ และเปิดวาล์วทิ้งด้านหลังสำหรับการล้างได้เลยค่ะ ส่วนชั้นกลางนะคะ ชั้นที่ สอง จะมีหินเซรามิกเอาไว้ให้ลูกค้าเลี้ยงจุลินทรีย์ค่ะ ชั้นนี้ยังบังคับให้มีการขังของน้ำเพื่อให้จุลินทรีย์มีชีวิตอยู่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ล่างสุดเป็นหลอด ยู วี ค่ะ แก้ปัญหาเรื่องน้ำเขียวแสง ยู วี ไม่ขึ้นกระทบชั้นบนแน่นอนค่ะ ต่อไปเป็นรุ่นแผ่นสแตนเลสตั้งค่ะ ตัวนี้นะคะจะทำให้ระยะการล้างอยู่ได้นานมากกว่าแผ่นเอียงค่ะ แล้วก็เรามีการใส่ใยละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีแผ่นฟิลเตอร์เมทให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีแผ่นสแตนเลส หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไมครอน เวลาล้างตัวนี้ต้องยกแผ่นสีฟ้าออกมาฉีดล้างด้านนอกทั้งหมดค่ะ แล้วก็จะยุ่งยากกว่าแผ่นแรกนิดนึง ส่วนชั้นกลางก็จะมีหินเซรามิกให้เหมือนกันเอาไว้เลี้ยงจุลินทรีย์ค่ะ ล่างสุดเป็นชั้นหลอด ยู วี นะคะ แสง ยู วี ไม่ขึ้นกระทบชั้นบนเหมือนกันค่ะ ทั้งหมดนะคะ เรามีทั้งหมด สาม แบบ สาม สไตล์ค่ะ ให้ลูกค้าเลือกใช้แล้วแต่ว่าลูกค้าจะชอบแบบไหนนะคะ สนใจติดต่อที่บ้านปลาคาร์ฟอุทัยได้เลยค่ะ